เดี๋ยวขอเชิญท่านนี้ด้วยเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงให้พี่ซานีอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
นี่นะคะศิลปินของเราทั้งสามท่านเล
พี่
ย
พี่ซานีหลับซับหน้าจากน้องเลย
แหมรู้สึกผิดเลยไม่ได้เก็บ
ไปรับของน้องน้องอ่ะนะมาเลย
โอ้โห
เออ
ครับอ่า
โอ้โห
ไม่เขาแจกกระดาษให้ไปซับหน้าน้องเขา
อ๋ออ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราให้ศิลปินของเราทั้งสามท่านนะคะได้ฝากอะไรถึงแฟนๆนะคะที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้เดี๋ยวให้พี่นัทก่อนเลยค่ะ
อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้นะครับถึงแล้วปีนี้เราก็มีโอกาสได้ทำบุญด้วยกัน
ค่ะหลายครั้ง
หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดี ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเชื่อว่าหลายๆเอาทุกคนก็เคยไปดูคอนเสิร์ตเนาะแต่ถ้าใครอยากจะเก็บความประทับใจอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จะมีฉายในวันที่หนึ่งมกราคมตอนสามทุ่มทาง True Vision ช่อง หกสิบห้า ก็ฝากช่วยกันกระจายข่าวด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะ
ค่ะก็ ฮัลโหลค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่วันนี้มาเรียกว่ามาทำบุญร่วมกันนะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันสนุกสนานนะคะก็เอ่ออยากให้มีอย่างนี้อีกนะคะก็เดี๋ยวคงต้องขอให้กรุงศรีจัดอีกสัก
ค่ะ
สิบแปดรอบนะคะ
สิบแปดรอบเลย
หลังจากรอบที่สิบแปดก็ซัดรอบที่สิบเก้าถึงรอบที่ยี่สิบหกไปอีกนะคะก็ไปอีกยาวๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่พี่นัทบอกค่ะอย่าลืมดูรีรัน
อ่า
ครับผม
นะคะ
ครับผม
จะมีจะออกจะไม่ออกเพลงเลยจะออกแต่ตอนพี่ตั้มคุยอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs>
เขาตัดเขา
ปาเข้าไปแล้วสองชั่วโมง
บอก เป็นการเขาเรียกว่าทำให้คอนเสิร์ตดูยาวขึ้น
อ่าพูดคุย
อ่า
เออจริง
กันเยอะขึ้น
ตอนแรกเราตอนแรกเราเคลียร์คิวไว้ว่าคอนเสิร์ตจะประมาณสักสองชั่วโมงนิดๆอันนี้มาล่อไปสามเลย
ครับ ครับผม ก็เขาเรียกว่าคนเขาจะได้ไม่เบื่อกัน
อ๋อใช่ใช่
อ่าครับ
อ่า เอาละค่ะตั้มค่ะ
ครับก็อยากจะฝากขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนพี่ๆทุกคนที่ติดตามผลงานพวกเรามาตลอดนะครับอาจจะ เอ เอฟ หลายๆคนด้วยนะครับขอบคุณกรุงศรีครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาได้ร่วมทำบุญกับน้องๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหลายหลายทริปที่ที่เป็นโครงการที่ดีมากนะครับแล้วก็อยากขอบคุณน้องๆวันนี้ทุกคนที่ช่วยกันร้องนะครับตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับพี่เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับ
นี่โอ้โห
โอ้ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดให้กับศิลปินของเราด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ถ่ายรูปได้เลยนะคะแฟนคลับที่บอกว่าอยากจะถ่ายรูปของศิลปินของเราถ่ายรูปไหมคะนิ่งกันเลย
อืม หืม
อึ้งอึ้งอึ้งถ่ายรูปไหมคะด้านนี้
ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เลยไหมครับตรงนี้พื้นที่เยอะดี
ตอนตอนนี้ ตอนนี้สบายสบายแล้วนะคะตอนนี้ไม่ซีเรียสแล้วสบายสบายแล้วสามารถถ่ายรูปได้
น้องคนนี้พยายามเช็ดหน้านักกษานีมาหลายนาทีแล้วนะครับหน้านักกษานีในกรอบ
ในกรอบสะอาดแล้วค่ะวิ้งแล้วค่ะตอนนี้เอาละค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมถ่ายรูปถ่ายได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก็ ต้อง
อะไรครับ มาดิ มานี่มานี่
ค่ะแล้วก็ ตอนนี้นะคะเรามีเค้กตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญน้องๆนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยนะคะค่ะ
อ๋อ ขูดหน้ากันเข้าไป
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาล่ะนะคะ แม่
พี่ไม่มีเหงื่อแล้ว ไม่มีเหงื่อให้เช็ดแล้ว
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายรูปได้เลยนะคะช่วงนี้เราให้ทุกคนนะคะได้ ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจกันนะคะพร้อมกับเดี๋ยวเราจะมีเค้กด้วยนะคะซึ่งเป็นเค้กของงานวันเกิดล่วงหน้านะคะที่เราจัดขึ้นให้กับพี่ต้นนั่นเองนะคะท่านใดที่อยากจะลองทานเค้กดูนะคะวันนี้เค้กของเราเป็นอ๋อหน้า Krungsri Yellow Points ด้วย แหมตอนนี้มือพี่นัทนี่ไม่ว่างเลยนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเออ คือตอนนี้นะคะโดนจับทุกสัดส่วนอ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่นัทให้พี่นัทอ๋อให้พี่นัทก่อนหน่อยอ่า เดี๋ยวจ้ะพี่ต้นปล่อยไหมคะพี่ต้นปล่อยนะคะ เดี๋ยวดูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบางซานีนะคะโอเค เอาล่ะอ่าแบ่งกันแบ่งกันคนละคนลูกเอาแค่คนเดียวพอลูก เออ อ่ะชิดๆกันนิดนึงโอ้แม่ ไม่รู้อยากจะอยู่ใกล้ใครอยากจะอยู่ใกล้ทุกคนเลยอ่ะเลยอ่ะแจกไปแจกไปเลย โอเคยังโอเคยัง อ่ะโอเคโอเคมองกล้องมองกล้องมองกล้องนี้นะมองกล้องนี้นะ โอเคโอเคหนึ่งสองสามเอ๊ อ่ะ อ่ะแล้วค่ะน้องๆออกมาก่อนน้องๆออกมาก่อนนะลูกเอามาก่อนมาก่อนโอเคออกมาก่อนนะคะ เออ เออตั้งสติเอาพอก่อนโอเค แหม เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ อ่ะนั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยลูก โอเค ตอนนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกับสครับบุ๊ก อะไรค่ะก็นี่เลย โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณศิลปินของเราทั้งสามท่านนะคะ ขอขอบคุณพี่นัทนะคะพี่ต้นและก็ซานีขอเสียงปรบมือให้อีกด้วย โอ้ น้องๆได้จัดขึ้นนะคะผู้แฟนคลับทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมจัดขึ้นสามารถนะคะบอกต่อได้ วันเกิดพี่เขา ไฟนะเนี่ยมดคันไฟ มดคันไฟมดคันไฟ มดคันไฟมดคันไฟ เหมือนเดินมาที่รังมันเลยเนี่ย
ยิ่งเดินเหมือนยิ่งกัดจ้า
ได้ถ่ายรูปคู่ ไม่เกิดก่อนได้ปะ
มดค่ะมดนะคะ
เก็บที่นัดต่อไป บ๊ายบายลูก
สวัสดีครับ